สวัสดีครับผมเป็นไงบ้างครับเข้าสู่ช่วงฤดจะรดูหนาวแล้วสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับคนที่รับชมอยู่นะครับก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับใครชอบอะไรที่แบบช้าๆนะครับค่อยๆอธิบายแล้วก็ไม่ไวนะครับก็ฟังตรงนี้ได้นะฮะผมจะพูดแบบเนิบๆช้าๆนะครับไปเรื่อยๆ เอาออกก่อนสะท้อนหน้า,าวันนี้ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องที่ว่าถ้าสภาพแวดล้อมหรือสังคมรอบตัวไม่ว่าจะเป็นสังคมเพื่อนพ่อแมอ่ที่อยู่อาศัยรอบๆนั้นนะ่ะมันมีความแตกต่างกับเราเราจะทำยังไงจริงๆแล้วหัวข้อนี้ก็อยากจะพูดมานานแล้วแล้วก็จริงๆมันก็อยู่ในตัวผมด้วยที่ เจออยู่ในทุกๆวันนะครับเช่นเพื่อนๆอ,อยากจะทำธุรกิจนะครับอยากจะมีกิจการนะครับในขณะที่เพื่อนๆเ,เอาไปบอกกับเพื่อนหรืออยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆนะครับแต่ว่าเพื่อนๆไม่ได้มีความเข้าใจคือวันๆเราก็เอาหมกมุ่นแต่เรื่องแบบฟังเกี่ยวกับการทำบิสเนสต่างๆในธุรกิจรูปแบบต่างๆนะครับ <Pennsylvania. S 2> เพื่อนก็แบบเป็นบ้าอะไรเงี้ยมันก็ทําให้เราเหมือนแบบ ดูแตกต่างดูแปลกหรือเปล่าดูแตกแยกหรือเปล่าล่าสุดนะครับผมไปฟังมันก็สะท้อนตัวผมเองด้วยแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเนื้อหาสําคัญที่อยากจะมาแชร์เพืเ่อนๆฟังอย่างมิเตอร์บนะครับที่เขาบอกว่านะครับก็ตอนนั้นที่เขาทำคลิปแล้วก็ไม่ได้มีคนดูเลยนะครับไม่ได้มีคนดู เลยนะครับทำมาเป็นหลายปีครับไม่ได้มีคนดูเขาก็าพูดแต่เรื่อง youtube YouTube ทั้งวันจนเขารู้สึกว่าเออเขารู้สึกแบบเราต่างกับคนอื่นหรือเปล่าเราคนอื่นก็มองเราเป็นตัวประ,ประ,ประหลาดนะครับแต่ว่าทุกวันนี้เขาไม่ได้สนใจในสิ่งรอบข้างว่าจะเป็นเหมือนเขาหรือเปล่าเขาไม่ได้สนใจว่าเพื่อนจะเห็นด้วยเห็นดีเห็นงามกับเขาไหมเขาไม่ได้สนใจเขาสนใจแค่ว่าตัวเขามีความมุ่งมั่นที่อยากจะเป็นอยากจะทํา แล้ววันนี้เราก็ได้เห็นนะครับเป็นมันเป็นที่ประจักษ์ตาว่าเขาก็เป็นยูทูบเบอร์เบอร์เบอร์หนึ่งจริงๆนะครับที่ขึ้นมานะครับสิ่งที่ผมจะซื่อคือว่าสารตั้งต้นไม่ได้ดีเลยเลยครับแล้วก็ไมเหมือนใช้เหมือนผมเลยหรือกล้องก็ยังถ่ายแบบเละๆอยู่ไม่ก็ยังไม่ดีมากนะครับก็อย่างที่บอกว่าแม้ว่าสังคมรอบข้างของเพื่อนๆนะครับของตัวคุณ ของพ่อแม่จะไม่เห็นด้วยเพื่อนจะไม่เห็นด้วยหรือจะไม่มีใครที่จะแบบโคเวอร์กับความคิดของพวกคุณแต่คุณสามารถที่จะขึ้นมาได้นะครับสามารถที่จะทำมันแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่าไปย่อท้อต่อให้ไม่มีใครเห็นด้วยก็ตามเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าเราทำเหมือนคนอื่นนะครับเราไม่กล้าที่จะเสี่ยงทำในสิ่งที่มันแตกแยก หือมันแปลกนะครับเรากไ็ได้รับผลลัพธ์เหมือนคนอื่นแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเออแนวคิดนี้ฉันทำเป็นคนแรกมันอาจจะยังดูไม่ได้มีประโยชน์อยู่ในในตอนหน้านะหรืออาจจะยังไม่ได้สั่งเงินสั่งตังอย่าเพิ่งไปทอกับตอนแรกนะครับเหมือนที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้นะครับคือตอนนี้เหมือนที่ผมโทรไป บอกเพื่อนนะครับว่าเอจะมาลงทุนหรืออะไรด้วยกันนะครับก็ทุกคนไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะครับและหลายคนเบรกผมไปด้วยสามว่าเออมันจะได้จริงไหมมันจะทําได้จริงหรอซึ่งผมก็ให้คำตอบพวกเขาว่าฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะได้จริงหรือเปล่าแต่มันแต่มันก็คือความเสี่ยงหรือเปล่ามันคือความเสี่ยงที่ที่น่าจะลองหรือเปล่าเหมือน ย้อนกลับไปประมาณวันสองวันที่แล้วัางผมไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็เอามาโพสต์ว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับขายครีมนะครับจนร่ํารวยครับ<ม>บ้านใหญ่โตซื้อรถหรูยุโรปได้นะครับแต่ก่อนผมก็เห็นแกอยู่ห้องเช่าห้องเช่าธรรมดาเลยครับไม่มีแอร์ด้วยห้องเล็กๆธรรมดาธรรมดาเลยแล้ว เขาก็สแบบขายไปเรื่อยนะครับขายได้วันละ order, อ, order, ออเดอร์สองออเดอร์ออเดอร์สองออเดอร์เขาก็ทําท<ำ>ําทํามาเรื่อยนะครับสต็อกของเขาก็มันห้องเล็กๆอะ่ะเขาก็เอาแบบพวกของพวกสต็อกอะไรไว้วแถวๆในห้องนั่นแหละก็อยู่ในห้องนั่นแหละนอนอะไรก็อยู่นั่นแล้วก็แคบๆแ,แต่ถามว่าเออเขาเชื่อมันเขาไม่ทออ้อไงจนระยะเวลามันผ่านมาสิบปีจนมันประสบความสําเร็จมันไม่ใช่ว่ามันจะประสบความสำเร็จ วันนี้พรุ่งนี้เลยหรือเดือนหน้าหรืออีกสองเดือนสามเดือนสี่เดือนผมก็ตอบไม่ได้ไม่มีใครตอบได้จนกว่าเราจะสําเร็จอย่างเนี้ยก็ใช้เวลาเป็นสิบปีอย่างมิเตอร์บีก็ใช้เวลามาเป็นสิบปีเหมือนกันนะครับมาถามว่าถ้าเราท้อในช่วงปีที่เจ็ดในช่วงปีที่แปดนะน่ากลัวถ้าเราท้อก่อนล่ะเฮ้ยแต่อย่าลืมนะว่าในช่วงนั้นอนะ่ะมันไม่ได้รับผลตอบรับหรือตอบแทนอะไรเลย มันเหมือนดูว่าจะแย่ลงไปด้วยซ้ำผมก็เลยเอาแนวคิดพวกนี้มาเอามาปรับใช้กับผมผมตัวผมวันนี้อย่างที่ผมพูดไปในคลิปแรกๆว่าเออผมอยากจะมีบิสเนสที่ทำเงินได้หนึ่งล้านบาทนะครับมีเรื่อยๆนะครับในยอดรวมที่มันสามารถสร้างเป็นเงินได้1นล้านบาทนะครับ โดยเป็นเงินเยน็นแบบเงินนอนบัญทีแต่นาตอนนี้ความคิดผมเปลี่ยนไปผมอยากมีสิบล้านบาทใช่ครับผมอยากมีสิบล้านบาทผมรู้สึกว่าหนึ่งล้านบาทผม,มก็ยังหาไม่ได้นะแต่ผมรู้สึกมันง่ายไปมันง่ายไปหนึ่งล้านบาทมันง่ายไปผมเลยคิดว่า ผมจะสร้างธุรกิจหนึ่งขึ้นมาทําเงินสิบล้านบาทสิบกว่าล้านบาทเอาแหละมันอาจจะดูแบบอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆ่อนอะผมไม่ได้แบบสําเร็จแล้วก็มานั่งพูดแล้วก็เพื่อนๆอ,อาจจะชื่นชมผมเออคนนี้เขาเขาสําเร็จพูดอะไรก็เออน่าฟังแต่ผมอยากจะทําในสิ่งที่มันแตกต่างตรงที่ว่า ผมทําผมให้กําลังใจเ,เพื่อนๆแล้วก็ทําไปด้วยเลยกับแนวคิดต่างๆว่าเออผมได้รับแบบนี้แบบนี้นะผมกําลังทําแบบนี้แบบนี้อยู่ผมคิดว่ามันก็น่าจะมีความเป็นไปได้คือณตอนนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะมีหนี้สินในระบบหลายแบบหลายอย่างอยู่เหมือนกันครับเพื่อนๆแล้วก็งานประจําที่ต้องไปทไําในแต่ละวันก็ดูด พลังงานผมไปค่อนข,ข้างเยอะมันก็ค่อนข้าง,าง,างยากนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ผมกินเจด้วยนะครับกินเจไม่ไม่เอาเนื้อสัตว์เลยแล้วก็ไม่เอาไขา่ไม่เอาอะไรด้วยก็คือจนผมก็ได้อะไรจากการกินเจเยอะมากนะมันเปลี่ยนระบบความคิดผมไปเลยที่แบบเฮ้เราก็ทําได้นี่เราเคยกินเนื้อมาทั้งชีวิตอะพอเราพอเราแบบไม่กินเนื้อเลยเฮ้เราก็ทําได้นี่ มันก็เลยมีความคิดว่าผมชนะเป็นหนึ่งอย่างแล้วว่าถ้าชนะอีกอย่างหนึ่งสองสามอย่างชนะในทุกๆวนนันมันจะเป็นอะไรนี่ผมผมยังทําได้เลยสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้มีใครห้ามให้ผมแบบจะกินหรือไม่กินสุดท้ายแล้วเพื่อนๆทำตัวคุณทําสิ่งที่ได้ไม่ใช่ผมก็คือตัวตัวคุณนั่นแหละที่ได้ในทุกๆเรื่องถ้าถ้าคุณทํา วันนี้ผมก็มีแนวคิดว่าเออตอนแรกแบบว่าจะไปแบบขับรถเล่นบางแสงกับเพื่อนๆนะครับเหมือนเหมือนจะไปพักผ่อนจิตใจอะไรเงี้ยขับรถเล่นหาอะไรเงี้ยเออมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับมาคิดไปคิดมาแบบเปลี่ยนความคิดผมไปเยอะเลยเออผมมานั่งหาความรู้ดีกว,ว่าเพราะว่าก่อนที่ผมอัดคลิปหรือหลังอัดคลิปจบเนี่ยทุกๆวันเนี่ยผมก็นั่งหาความรู้นั่งศึกษาเรียนภาษา ภาษาอังกฤษภาษาจีนนะครับผมก็ดูธุรกิจต่างๆว่าความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าสนใจในธุรกิจนั้นก็ไปศึกษาอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่ว่ามีตังแล้วจะประสบความสำเร็จเลยอย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้วนะครับเราสามารถที่จะหาความรู้ได้ก่อนตลองเพื่อนๆลองคิดว่าเออเพื่อนๆถ้าแบบมีตัง แล้วคิดว่าเพื่อนๆจะประสบความสำเร็จหรอคนมีเงินเยอะกว่าเรายังเจ๊งไาตั้งเท่าไหร่คนที่มีธุรกิจบิสเนสมีทีมมีอะไรเยอะแยะนะครับเจ๊งไปเท่าไหร่นะครับแล้วอย่างเราจะไปเหลืออะไรเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถทําได้เลยในวันที่เพื่อนๆไม่มีตังค์สักบาทแล้วก็ติดลบด้วยเหมือนผมหาความรู้ก่อนครับหาความรู้ถ้าจะให้ดีครับเพื่อนๆจดในโน้ตในอะไรพวกเยี้ย อะไรที่มันน่าสนใจน่าทำกระบวนการวิธีคิดจดๆไว้ลองมานะครับจะได้ฟังแล้วไม่ต้องผ่านไปฟังแล้วไม่ต้องผ่านไปมันรางวัลนี้มันมีให้ใหสำหรับคนที่มันทำนะครับอย่างที่ผมบอกมันทำทำเดินหน้าทำลุยเต็มที่ทำจนกว่ามันจะได้นะครับสุดท้ายแล้ว เป็นคาถามที่ดีนะว่าเอา้าแล้วถ้ามันทําแล้วมันไม่ได้อะไรได้แน่นอนครับหนึ่งเลยได้ประสบการณ์จังหวะในธุรกิจที่เพื่อนๆทําอาจจะไม่ได้จังหวะนั้นที่มันลงลอกถูกต้องเท่าไหร่อาจจะโคตรซอยหน่อยที่ที่เข้ามาเล่นในธุรกิจนั้นผิดแต่สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆ จะได้อย่างหนึ่งเลยคือเพื่อนๆไม่เสียดายที่ได้ลองทำดีกว่าแบบปล่อยเวลาทิ้งเออทำไมเราไม่ลองทำถ้าเราไม่ทำก็เท่ากับศูนย์ต่อเราจะเก่งให้ตายอะไรให้ตายก็เท่ากับศูนย์แต่ถ้าเพื่อนๆทำอะ่ะแม้มันจะมีโอกาสเพียงแค่ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นอ่ะแต่มันก็คือโอกาสแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ทำอะ่ะโอกาสนั้นคือศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เลยไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จแน่นอนในสิ่งที่เพื่อนเนต้องการมันอาจจะไม่ใช่โอกาสที่มันแบบห้าสิบห้าสิบอย่างน้อยศูนย์จุดศูนย์หนึ่งก็ยังดีครับถ้าเพื่อนเพมีความรู้เพิ่มอาจจะเป็นยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นในการที่จะเพิดประสบความสำเร็จธุรกิจบอกประสบการณ์ในการทําแล้วทําเล่าอาจจะเพิ่มมาเป็นห้าสิบเปอร์เซ็นมันก็ค่อยเก่งขึ้นไปเรื่อย นะครับก็เราก็คุยกันแบบตรงๆแบบนี้แหละนะครับไม่ต้องมีพิธีรีตองหรืออะไรมากมายนะครับแต่ละผมทําให้ดูเลยนะครับว่ากําลังทําอยู่กําลังทําอยู่เรื่อยๆนะครับผมอาจจะอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จกับในสิ่งที่จะทําก็ไดานะครับอันนี้มันคือโลกของความเป็นจริงพูดแบบไม่ต้องสวยหรูเลย แต่แน่นอนครับผมไม่ทอ้อผมก็จะดูอย่างอื่นแล้วก็ทําต่อทําต่อทําต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับอืมนั่นแหละก็อย่างที่ผมบอกว่าเพื่อนๆอ,อย่าไปท้อนะครับต่อยคนรอบตัวของเพื่อนๆต่อยเพื่อนสน,นิทของของพวกคุณต่อให้พ่อแม่พวกคุณเขาไม่ได้เห็นดีเห็นงามหรือเห็นชอบอย่าไปสนใจครับถ้าเพื่อนๆทำในสิ่งที่มันถูกต้องไม่เอาเปรียบใคร ถูกกฎหมายเพื่อนเพื่อนลุยแล้วถ้าเพื่อนเพื่อนมีแนวคิดที่ที่มันรู้สึกแบบแตกต่างจากคนอื่นอาจจะเป็นธุรกิจที่เพื่อนเพื่อนเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้นะครับเพื่อนเพื่ออาจจะเป็นแบบเออเฮ้ยธุรกิจนี้ไม่เคยมีมาก่อนบิสเนสรูปแบบนี้ไม่เคยมีมาก่อนในขณะที่เรากําลังทําอยู่ด้วยความยากลําบากมันมันไม่ได้มีใครมาชมเราอยู่แล้วครับว่า เราต้องเก่งเราเจ๋งแต่อยากจะให้เ,เพื่อนๆชมตัวเองนะครับอย่างผมก็ไม่ได้มีใครมาชมนะครับว่าว่าเก่งเออว่าขยันว่าทําไม่ท้อไม่ได้มีครับไม่นําซ้ํากับโดนด่าด้วยซ้ําแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เ,เพื่อนๆทานะครับแล้วผมก็ทําอยู่แล้วมันทําให้ผมอยู่ได้ในะทุกวันคือชมตัวเองเออเราเก่งเนาะเราสู้เนาะชมตัวเองครับเ,เพื่อน พะสุดท้ายแล้วอย่าไปสนใจคําพูดคนอื่นมากนะครับคนอื่นก็ไม่ได้เทข้าวเทน้ํำให้เรากินสิ่งหนึ่งที่เ,เพื่อนๆเ,เดินหน้าต่อคือสองมือสองเท้าของอเพื่อนๆลุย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 ,ลย,ลย,ลยทำนะครับแล้วผมก็หวังเหลือเกินว่าใครบางคนอาจจะได้รับแมสเซทที่ผมสื่อสารออกไปจากคลิปนี้ผมก็ดีใจมากๆที่ ถ้าฟังกันจนจบนะครับขอบคุณจริงๆนะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมทําคลิปไม่ค่อยได้มีคนดูแต่ถามว่าทําไมทุกวันนี้ผมถึงทําทําไมทุกวันนี้ผมถึงลงผมไม่ได้หวังว่าคนจะมาดูเยอะดังเป็นผู้แตกผมไม่ได้หวังตรงนั้นถ้าผมหวังตรงนั้นผมเลิกทำตั้งแต่วันแรกแล้วผมไม่ได้มองถึงตรงนั้นแล้วอ่ะผมมองแค่ว่าเออมันเป็น ในสิ่งที่มันเป็นชีวิตจริงมันไม่ใช่คอนเทนต์อยากน้อยผมแชร์มเมสเซจพวกนี้ไปให้ใครสักคนหนึ่งฟังที่เขาต้องการฟังจริงๆคนสองคนสิบคนร้อยคนพันคนแล้วเขาได้รับอะไรจากสิ่งที่ผมสื่อสารไปผมพอใจแล้วนะครับต่อให้ youtube ทำแล้วก็ไม่ได้ตังผมก็ลงคลิปเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็ดูอย่างผมตัวอย่างก็ได้ผมก็ยังไม่ท้อนะครับที่จะทำแล้วก็แบ่งเวลามาส่วนหนึ่งเพื่อแชร์เกี่ยวกับไมเคิลต่างๆนะครับมุมมองบางอย่างนะครับเอาแบบไม่สวยไม่หรูเลยนะครับเอาแบบคุยกันแบบเพื่อนๆเ,เพื่อนถึงเพื่อนอคุยกันแบบง่ายๆคุยกันแบบสบายๆนะครับไม่ต้องมีพิธีรีตองเลยมากอย่างนี้แหละสไตล์ผม ก็ช่วงนี้ก็ผมก็เหลือเวลาเหลือกินเจได้เนจะเหลือห้าวันมัน้งท,ที่ต้องกินเจต่อนะครับยังไม่จบเพราะว่าผมกินเก้าวันนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ว่าเออผมกินเจแล้วผมได้อะไรนะครับอยากให้เพื่อนๆไปลองทําดูนะถ้าเพื่อนๆคิดเฮ้ยไม่รู้จะเริ่มต้นกับอะไรดีไม่รู้จะเริ่มทำอะไรดีลองกินเจกับเพื่อนๆ แล้วชีวิตเพื่อนๆจะเปลี่ยนไปไมยเซนต์ต่างๆเพื่อนเพื่อนจะเปลี่ยนไป,ไน,น,น,ะป,น,ไปนะครับลองทําในรูปแบบที่มันมันไม่ใช่รูทีนของเราหรือความเคยชินของเรา <c oughs> เพื่อน,เพ,อนเพื่อนเปลี่ยนไปแน่นอนนะครับเอาชนะมันอย่างหนึ่งได้ผมเชื่อว่าสองสามมันตามมาแน่นอนอื <c oughs> ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าเออผมจะได้อะไรจากการกินเจเลียวปรากฏว่ามันเออมันมันเข้ามาในหัวแปลกๆนั่นแหละครับ ยังไงไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปทำภารกิจอย่างโู้นอย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ทำเสร็จแล้วก็จะเข้านอนประมาณนั้นนะครับไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับเพื่อน